เขานะคะได้รับบทเรียนอะไรบ้างจากการที่ได้พบเรารู้จักเรานะคะ ก็สวัสดีนะคะทุกๆคนก็มาพบกับแม่หมออีกแล้วในคลิปแบบ Random คลิปนี้กันนะจ๊ะมาค่ะเรานะคะก็จะไปเปิดพลังงานของคนคนนั้นกันเลยคนที่คุณอยากถามถึงนะคะแม่หมอขอ5ใบค่ะ เราไปดูซิว่าจากการที่เขาเนี่ยนะได้เจอเราเนี่ย เขาได้เรียนรู้อะไรขึ้นนะคะเราได้สอนบทเรียนอะไรแก่เขาบ้างนะ ใบแรกนะคะ Nine of Swords นะคะ9ดาบมาถึงก็9ดาบเลยนะ3ไม้นะคะ9ดาบ3ไม้6เหรียญนะจ๊ะโอเค2ถ้วยนั่นเองค่ะ และ Ten of Swords นะคะใต้สำรับนะคะเป็น The Chariot นะคะ แม่หมอว่าสิ่งที่เขานะคะได้รับจากคุณนะคะก็คือการรักษาคนคนหนึ่งที่มีค่าไว้กับตัวเองให้ดีนั่นเองค่ะ คืออะไร คือคุณเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความจริงใจกับเขามาก คุณช่วยเหลือดูแลเขานะคะ support เขาในเรื่องต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งการช่วยเหลือ ในเรื่องต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินเรื่องทองในบางครั้งก็เช่นกันนะคะคุณจะคอยดูแลให้ความห่วงใยให้ความรักให้ความรู้สึกดีๆโดยที่แบบเขาเนี่ยนะคะสัมผัสได้เลย ที่ผ่านมาบุคคลคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ บางคนขาดความอบอุ่นบางคนไม่เคยเจอความรักที่เติมเต็มในจิตใจของตัวเองนะคะบางคนไม่เคยได้รับความรักจากตรงนี้ จากแบบสิ่งเหล่านี้แบบความอบอุ่นทางหัวใจอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้เคยรับนะคะหรือว่าอาจจะแบบไม่ค่อยได้เจอคนคนนั้นหรือได้รับน้อยมากอะไรเงี้ยเมื่อมาเจอกับคุณนะคะมันทำให้เขามีความรู้สึกโลกนี้แม่งน่าอยู่อะโลกนี้ยังมีคนดีๆอยู่อะยังมีคนที่แบบจริงใจกับเราอยู่อะไรเงี้ยมันทำให้เขาเหมือนได้เรียนรู้ในการที่จะรู้จักให้ในความจริงใจนะคะมันทำให้เขาเริ่มเปิดโลกเปิดใจเปิดความคิดของตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ มีวิธีการคิดที่จะแบบเราจะทำยังไงเพื่อจะได้รักษาสิ่งสิ่งนี้ไปอ่ะ เมื่อเราเสียสิ่งสิ่งนี้ไปแล้วเราจะต้องแบบมีความทุกข์เราต้องเสียดายมากแน่ๆเลยอะไรเงี้ยในสำหรับบางคนนะคะถ้าคนที่คุณมาถามถึงนะคุณกับเขาได้จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะให้คุณรู้ไว้ได้เลยนะคะว่าคนคนนี้นะเขามีความเสียดายนะคะ เสียดายคุณเสียดายไอ้ความจริงใจความดีที่เคยมีอยู่กับมือแต่ว่าเราปล่อยให้มันหลุดลอยไปอ่ะหลุดมือไปนั่นเองค่ะ เขาแล้วอีกบทหนึ่งบทเรียนอีกบทที่คุณเนี่ยนะคะได้สอนเขานอกเหนือจากความจริงใจและการให้นะคะก็คือ การที่สอนเขาอีกอย่างนึงว่าเราเมื่อเรามีอะไรดีๆอยู่กับตัวแล้วอยู่ในมือแล้วเราจะต้องรักษาสิ่งสิ่งนั้นไว้นะคะอย่าปล่อยให้หลุดมือไปไม่งั้นเราก็จะมาเสียใจทีหลังนั่นเองค่ะเมื่อสายเกินไปแล้วแต่ว่าสำหรับคนที่แบบคุณมาถามถึงแล้วความสัมพันธ์ยังคงโอเคอยู่อย่างดีนะคะยังแบบ ไม่ได้มีปัญหาเลยแต่คุณแค่แบบอยากส่องนะอยากส่องใจเขาเฉยๆนะคะก็คือให้รู้ไว้ได้เลยเช่นกันนะคะว่า เขาเนี่ยนะคะจะแบบรักษาคุณไว้เนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่ายินดีแล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่ามาช่วยสอนนะมาช่วยทำให้เขาเห็นอีกมุมนึงของโลกอะที่เขาคิดว่ามันแบบมันไม่มีอะไรดีแล้วอะมันมืดมัวเหมือนคุณไปฉุดอะไปฉุดเขาขึ้นมาจากความคิดที่มืดหม่นอะไรเงี้ยให้เขาเห็นนะเห็นอีกมุมนึงเห็นแสงสว่างแม่งโลกนี้ยังมีสิ่งดีๆว่ายังมีคนจริงใจยังมีคนที่แบบว่าพร้อมจะช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจอยู่อะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยให้คุณรู้ไว้ได้เลยนะคะว่าเนี่ยคือบทเรียนสิ่งหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยได้เรียนรู้จากคุณนั่นเองค่ะสำหรับชาว Random นี้ค่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละค่ะถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างอบอุ่นนะแม่หมอว่าอบอุ่นแล้วก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ โอเคใครนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกว่าโอเคชอบใจฟูอะไรเงี้ยนะ แบบเป็นเรื่องราวค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวของตัวเองอะไรเงี้ยก็สามารถน้อมรับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆไปได้เลยจ้าส่วนใครนะคะที่ฟังแล้วยังไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นเรื่องราวของตัวเองนะคะพลังงานไม่ค่อยตรงก็สามารถทักมาหาแม่หมอมาดูดวงส่วนตัวกันได้จ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมอยากเจาะลึกอะไรนะโอเคสำหรับคนที่ดูดวงส่วนตัวนะคะใครที่ดูแบบโทรนะคะเนี่ยแม่หมอต้องกราบขอโทษนะคะก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะที่แบบวันนึงอาจจะไม่สามารถรับได้เยอะนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วก่อนหน้านี้แม่หมอไม่ได้รับ ดูดวงส่วนตัวแบบโทรน่าจะมีแค่พิมพ์กับคลิปนะคะแค่2อย่างแต่มาช่วงหลังลูกดวงเริ่มแบบเรียกร้องอยากจะดูดวงแบบโทรอยากพูดอยากคุยกับแม่หมออะไรเงี้ยมันจะได้แบบว่าคล้ายๆกับเปิดใจมากขึ้นได้พูดได้คุยได้ระบายอะไรเงี้ยสะดวกอะไรแบบเนี้ยมากขึ้นสะดวกกว่าอะไรเงี้ยที่จะคุยแบบโทรแม่หมอก็เพิ่มแบบโทรขึ้นมาแต่ทีเนี้ยแบบโทรอ่ะด้วยเวลาหรือด้วยอะไรต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้ค่อยแบบสะดวกสักเท่าไหร่นะคะในการที่แบบ การคุยแบบเป็นเวลานานๆอะไรเงี้ยแม่หมอก็จะรับแค่ประมาณ 11 โมงถึง 3 โมงนั่นก็จะทำให้วันหนึ่งแม่หมอจะรับ การดูดวงแบบโทรได้ไม่เยอะคือวันหนึ่งอาจจะไม่เกิน3คนอะไรเงี้ย3คนนี่คืออย่างเยอะแล้วนะค่ะอย่างน้อยก็สักคน2คนอะไรอย่างเงี้ยในการโทรในการดูแบบโทรนะก็คือจะรับได้ไม่เยอะ ก็เลยทำให้บางทีทักมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือวันนี้คิวเต็มวันนี้ไม่รับแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นได้บางคนก็เลยแบบคิดว่าโอ้ทำไมเต็มไวจังทำไมวันนี้ไม่รับอะไรแบบนี้นะคะก็เลยจะมาขอชี้แจงในวันนี้ในตรงนี้เลยละกันว่าแม่หมอไม่ได้รับเยอะนะคะในการดูแบบโทรนะแต่แบบพิมพ์กับคลิปนะคะก็คือรับตลอดเวลานั่นแหละยัน 2 ทุ่มนะคะแต่ก็จะส่งคำทำนายให้ตามเวลาคิวเช่นกันค่ะก็ถ้าใครอยากจะดูดวงแบบโทรบางครั้งก็คือต้องจองคิวล่วงหน้า1วันอะไรแบบนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะก็เรียนมาเพื่อให้ทราบกันค่ะเพราะว่าบางคนแบบโหแม่หมอทำไมเต็มไวจังเลยแบบโทรทำไมวันนี้ไม่รับอีกแล้วไม่ทันอีกแล้วอะไรเนี่ยก็เนี่ยคือเหตุผลที่แบบทำไมถึงเต็มทำไมถึงไม่ทันนะคะเพราะว่าแม่หมอรับไม่เยอะไง ก็จะรับแค่วันนึงไม่เกินคน2คน3คนอะไรแบบนี้ค่ะตามเวลา เลย3 โมงก็คือจะไม่รับและแบบโทรนะ แต่แบบอื่นก็คือยังปกติถึง2 ทุ่มจ้า แต่ก็จะส่งคำทำนายให้ตามเวลาคิวอย่างที่ได้บอกไปนะคะ ก็นั่นแหละถ้าใครนะคะสนใจก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้ตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะ มาพูดมาคุยกันได้จ้า โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละเนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมมาก ๆ เลยจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย